าพที่เราเห็นนะพี่ท็อป
อ่าคือ
ภาพที่น้องนุกอ่ะไปคุยกับคุณลุงท่านหนึ่งอ่ะ
อ๋อตอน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 เย็นแล้วตอนจะกลับตอนจะกลับ
อ่าอ่าอ่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
อืม ก็คือว่าอ่านุกก็ไปถึงใช่ปะก็คือตอนขากลับแล้วก็คือนุกเนี่ยไปเห็นคุณลุงคนนึงเนี่ยเทข้าวลงน้ำนุกก็ไปถามบอกว่าเออไปเททิ้งทำไมอ่ะมันแบบเนี่ยเออหายากนะข้าวกล่องมันไม่ใช่แบบอะไรไม่ใช่ลุงกินไม่หมดแล้วก็เอาไปเททิ้งรู้ป่ะลุงตอบไงคือนุกฟังแล้วอึ้งไปเลยอ่ะ
อืม อืม อ้าวแล้วเขาเททิ้งทำไมอ่ะ หายากนะอืม อืม
ลุงบอกว่าข้าวมันบูดเพราะว่าอันเนี้ยคือเขาเอามาให้ตั้งแต่เมื่อวานก็แบ่งกินก็คือเก็บไว้คือไม่ได้กินหมดในมื้อเดียวอ่ะแบ่งครึ่งหนึ่งก่อนไม่ได้กินครึ่งหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะมีใครเอาข้าวมาให้เราหรือเปล่า
อืม อ๋อ ไม่ ถูกถูกเข้าใจเลยตรงนี้อืม
ก็เก็บเอาไว้ก่อนแต่นี้ไอ้การเก็บมันบูดก็เลยต้องทิ้งไง
แต่เผอิญมันบูดใช่ไหม
นุกฟังแล้วแบบโอ้โห
โอ้โห
คนกินข้าวบูดนะคุณ
มันไม่ไหวนะมันไม่ไหวสภาพของตอนนี้ที่มันมันต้องเจอปัญหา
เออ เออ
ไหนจะเรื่องโควิดแล้วด้วยหนึ่ง
เออ
ยังมาเจอปัญหาของน้ำท่วมซ้ำอีกไงอืม
อืม ใช่นะต้องบอกว่านี่เป็นภาพของอ่าการร่วมแรงร่วมใจกันของคนบ้านสิงห์อย่างแท้จริง
อืม